ค่ะวันนี้อยู่กับเซลล์พลอยนะคะ วันนี้นะคะ ด้านหลังของน้องพลอยคือรถสไลด์นะคะ เรากำลังจะเตรียมรถไปส่งให้กับคุณลูกค้าที่จังหวัดสงขลาค่ะ คันนี้เลยค่ะปลายทางอยู่ที่สงขลานะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ภาคไหนไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ออกรถศูนย์บาทจองศูนย์บาท ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ พร้อมโปรช่วยผ่อนนาน สิบสอง เดือนกันเลยนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ เหนือใต้ออกตกอีสานก็สามารถออกรถกับเต็นท์กิตติกู๊ดคาร์ได้ ทั่วประเทศส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้ฤกษ์พาพี่รีโวสี่ประตูคันนี้นะคะ ไปที่สงขลากันแล้วนะคะ ใครอยากได้พี่รีโวแบบนี้สวยๆแบบนี้ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ อย่าลืมทักมาเลยนะคะเต็นท์รถกิตติกู๊ดคาร์ค่ะ มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็ทำสัญญาได้ทั่วประเทศเช่นเดียวกันค่ะ ทุกอย่างฟรี สำหรับลูกค้าที่อยู่ในโซนภาคต่างจังหวัดเหนือใต้ออกตกอีสานนะคะ ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่เต็นท์รถกิตติกู๊ดคาร์ของเราค่ะ แค่คุณลูกค้าเตรียมเอกสาร แล้วก็รออยู่ที่หน้าบ้านหรือหน้าบริษัทได้เลยนะคะ เรามีบริการส่งไฟแนนซ์ทำสัญญาให้ถึงที่ แล้วก็บริการ ส่งรถแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะฟรี
ส่งทั่วไทย ไว้ใจผมได้เลยครับผม ถึงที่ปลอดภัยแน่นอนครับ ดอนตะไลออน สนใจโทรนะฮะ ศูนย์แปดเจ็ด หกศูนย์หก เก้าสี่เก้าสาม นะครับ พี่ดอน ติดต่อได้ตรงได้เลยครับผมผมอ่าคันนี้นะฮะ ผมก็ที่จะไปส่งก็คือจังหวัดสงขลา ถึงปลอดภัยแน่นอนครับ ไว้ใจผมได้เลย ครับผม
วันนี้นะคะ ไว้ใจได้เลยนะคะ ใช้รถพี่ดอนสไลด์ถึงมือลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย
แค่มีสลิปเงินเดือนก็สามารถออกรถได้แล้วค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยาก ออกรถที่กิตติกู๊ดคาร์วันนี้ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน พร้อมโปรโมชั่นช่วยผ่อน หนึ่ง ปีเต็ม มีทั้งรถเก๋ง รถกระบะ เสริมคอก ตู้ทึบ รถตู้ วี ไอ พี และรุ่นอื่นๆอีกมากมาย ออกง่ายได้ทุกอาชีพมาที่เดียวจบครบทุกรุ่น เอกสารครบ ส่งงานเร็วอนุมัติไว พร้อมโปรช่วยผ่อน หนึ่ง ปีเต็ม ออกรถที่กิตติกู๊ดคาร์ออกง่ายได้จริง เหนือใต้ออกตกอีสาน อยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถได้ พร้อมส่งรถให้ถึงหน้าบ้าน สนใจพิมพ์ชื่อพร้อมเบอร์โทร